ตอนนี้เรากำลังจะนุ่งผ้าไปยัง
นุ่ง มุ่งหน้า
มุ่งหน้าใช่ไปยังโจ๊กเปิดหม้อที่ถนนศรีนครินทร์
ไปลองดูเนาะเห็นแบบบ่นมานานมากแล้วอะเวลาชวนที่บ้านบอกว่า
ลองดู ว่า
ไม่เปิดแล้วมันจะกินได้เหรอลูก ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันมีอะไรบ้าง เนาะไม่รู้ว่ามันจะเปิดหรือเปล่า
แล้วตัวเองก็กินแปลกๆกับเขาได้ที่ไหน ทำเป็นแหม
แล้วมันมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาใส่เขาก็น่าจะใส่แบบ คล้ายๆแบบไข่เยี่ยวม้าหอยนางรมอะไรอย่างงี้ป่ะแปลกๆสไตล์เนาะ
โนไม่หรอกเห็น วันนั้นเห็นกุ้งแบบตัวเบ้อเร่อเลยพิมพ์
หรอ
ไม่รู้วันไหนนะแต่วันนั้นอะ <laughs>
วันนั้นวันไหนแล้ววันนั้นไปกับใครแล้วใครคือวันนั้นที่ไปด้วย
โอเค เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะเคลียร์กับเมียก่อนตอนนี้เรามาถึงที่โจ๊กเปิดหม้อแล้วนะครับก็ วันนี้โชคดีที่เปิดเดี๋ยวเราจะไปลองกินกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เนอะ
นะ
โอเค โอเค หิวเว้ยหิว นี่โจ๊กเปิดหม้อนะครับ มาแล้วคนสวย
ใส่โน่นนี่นั่นโน่น
อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์นะครับตรงข้ามพาราไดซ์ นี่อยู่ตรงข้ามพาราไดซ์เลย ตรงข้าม55แฟบ ไหนมีอะไรบ้าง นั่นคืออะไร
นี่ก็โจ๊กมั้ง
โจ๊กเหรอ
ไข่เค็ม
โต๊ะ26คนเยอะมากครับพี่น้อง
เอสเก๊กฮวยน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่า2ครับ
น้ำเปล่า2 ขวดน้ำแข็ง2นะคะ
น้ำเปล่าขวดเดียวก่อนก็พอครับ
ค่ะมีลูกชิ้นหมูปิ้งด้วยนะคะลองดูไหมคะ
ยังแล้วกันครับเดี๋ยวขอดูโจ๊กก่อน
ร้านมีมาม่าต้มยำด้วย
ไหน
โจ๊กต้มยำโจ๊กซุปเปอร์มาม่าต้มยำ
นี่เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะนี่ชื่ออะไรคะ พีค่ะทานที่ร้านค่ะ เลือกรสชาติค่ะมีโจ๊กธรรมดา15โจ๊กต้มยำ โจ๊กซุปเปอร์โจ๊กมาม่า
นี่คือธรรมดาแต่ว่าอันนี้คือเซตที่แบบ นู่นนี่นั่นอลัง
อ๋อโอเคเรา
แล้วก็ท็อปปิ้งตามใจชอบ
พี่สันเลือกได้แล้ว พี่สันเอาเซตหมูตุ๋นหมูตุ๋น นี่พี่สันเอาเซตหมูตุ๋น พิมพ์จาเซตอะไรคะ มองไม่เห็น
เอาเซตนี่ก็ได้ เซตเห็ดหอมเนี่ย
งั้นติ๊กเลยเขาบอกหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งหม้อครับเพิ่มหมูบะช่อดีกว่า
เห็ดหอมกับหมูปลาชอเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์เลือกงงเมื่อกี้โอเคเรียบร้อย
ตามนั้น ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าโจ๊กเปิดหม้อเป็นยังไง
อันนี้คือ
โจ๊กต้มยำหมูตุ๋นหมูบะช่อ
อุ้ยน่ากิน
ตอนนี้ก็โจ๊กมานะฮะ โจ๊กเปิดหม้อ ขอดูซิเป็นไง My God
ที่สั่งคนละแบบแบ่งกันกินก็ได้ที่รัก
โจ๊กต้มยำ
เซตหมู
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นหมูบัดชอ
โจ๊กต้มยำหมูตุ๋น น่ากินมากอ่ะ
น่าสั่งไข่เนาะ แซ่บมากอ่ะ
แซ่บมากเลยเหรอ
แซ่บเปรี้ยว
เมียถึงขนาดร้องอู้หูนะฮะ อร่อยไหมผ่านไหม
อร่อยผ่าน
เต็ม10ให้
15
<laughs> อันนี้คืออะไร
ซุปเปอร์เปรี้ยวๆแบบแซ่บๆอ่ะใส่เห็ดกับใส่หมูเด้ง เปรี้ยวมาก ต้มยำอร่อยกว่า
เราก็มากินหมูตุ๋นลองกินต้มยำ My God
หมูบะห่อ
อ้าว
หมูเด้งคืออันนี้
เหมือนกันน่ะ ก็ ปลาท่องโกะอร่อยมาก <laughs> ของผมเป็นหมูตุ๋นใช่ไหมแต่หมูตุ๋นเนี่ยนี่
หมูตุ๋นอร่อยไหมอ่ะ
มันเยอะอะ เราเปลี่ยนจานกับเมียนะฮะซดน้ำก่อนโอเคเดี๋ยวเรามา
คือเหมือนกับว่าเขาแปลกแต่ว่า
ลองชิมของเมีย ต้มซุปเปอร์อ่ะ ที่พี่ว่าพี่ชอบนะเส้นมาม่า
เส้นมาม่าโอเคกินได้
เก็บตังค่ะเท่าไหร่นะคะที่รัก
เปล่าน้ำแข็ง163 บาท
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เฉย
เอางี้คือถ้าใครชอบโจ๊ก แนวแปลกใหม่ ก็มาลอง ราคาก็ไม่ได้แพงมากก็เริ่มต้น40 บาท45 บาทอะไรประมาณเนี้ย เนาะ ก็ว่างๆก็แวะมากินกันได้นี่เป็นไง แต่ร้อนมากโคตรร้อนอ่ะ
ๆแล้วกินของร้อนด้วยอากาศร้อนเป็นพิเศษ
ใช่
กินกันคนละ6-7 คำ
เสร็จจากโจ๊กเปิดหม้อซึ่ง
หายาก
หลายอย่างเดี๋ยวครั้งหน้ามากินใหม่ เปิด4 โมงถึง4
เที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนก็แวะมากินได้
แซ่บมากอ่ะ